ครับจาก Sornsungdad นะครับ วันนี้เรามาติดตั้ง Micro inverter ยี่ห้อ Hoymiles เอ่อจำนวนวัตต์รวมนะครับ สี่ กิโลวัตต์ แบ่งเป็น Micro inverter สองชุด ชุดละ สอง กิโลวัตต์นะครับ เรามาดูท่อที่เราเก็บสายไฟนะครับ เป็นเฟกกันน้ำภายในเป็นอลูมิเนียมข้างนอกเป็นยางนะครับ แล้วก็ cable tie เป็นแบบอลูมิเนียมกันสนิมนะครับ เก็บงานตามนี้มาเลย ส่วนนี้ตัวไมโครนะครับ การเข้าสายเราชุดนี้ไมโครตัวที่หนึ่งตัวดูตัวที่สองดูสัญลักษณ์ขั้วบวกลบของตัวไมโครนะครับ สามเป็นบวก ชุดบวกอยู่นี่ ลบอยู่นี่ บวกนี่ เพราะฉะนั้นเวลาต่อสายเนี่ย เรากำหนดแดงเป็นบวกไว้ให้ บางบางบางคนอาจจะงง แต่ถ้าเลือกบวกเป็นแบบนี้จะเข้าใจง่ายกว่าเพราะมันตรงกับบวกสัญลักษณ์นี้ ส่วนตัวขั้วเป็นเป็นผู้เมียเอาที่มัน connect ได้ครับ แต่เอาสายเป็นเป็นตัวกำหนดขั้วเลยกันอันนี้บวก ของผมจะเป็นดำก็เป็นลบตรงตรงขั้วมาขั้วสี่ก็เป็นแบบนี้ มันมันจะง่ายแล้วจะไม่งงด้วยครับ ติดใหม่ๆอาจจะงงอยู่แต่แต่เอาเราเอาสายเป็นตัวกำหนดขั้วจะไม่งงนี่ครับ เหมือนกันฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เรารวมสายมาแล้วก็เก็บเก็บใส่ท่อให้เป็นระเบียบยาวไปถึงนู่นเลยครับนี่เวลาเวลาสายสายมันอยู่เป็นชุดเดียวกันไปแล้ว เวลาวางแผ่นหรือว่า connect มันจะง่าย โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินเดินเดินท่อกันต่อ แต่ชุดนี้จบแค่ตรงนี้ก่อนครับ